ไอ้คนป่วยออกมาสิเรียกคนป่วยออกมาตาเรียกคนป่วยออกมานะ
คนป่วยออกมาหาหน่อย
เอามาแม่
แม่ออกมาแม่
เอิ้นแม่ออกมา
มาเดินเนี่ย
มาเร็ว มาเบิ้งแน่
เป็นนิ้วในไตกับท่อไตเพิ่งไปสอดสายขยายท่อไตกับค้ำท่อไตไว้
เดี๋ยวก็ ไอรักษาตามอาการไปเรื่อย
รักษาตามอาการไปเรื่อย
ๆเดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยนะเพราะว่า
มันก็น่าจะอร่อยกว่าอยู่สบายใจดอก
สบายใจโอ้
ร้านคาราโอเกะไง
ร้านคาราโอเกะสบายใจนะ
ใช่ ใช่
โอ้ยแม่ครัวใส่สายเดียวนะ
เขาขยี้แกไง ว่าแกชอบเที่ยวร้านคาราโอเกะ เขาขยี้แก วันนั้นฉันไม่ได้ไปด้วยนะ
เดี๋ยว ไม่ได้ไปเนี่ย
ไม่แกไปคนเดียว
ไปส่งไว้แล้วก็มากลับใช่ไหม
ผมไปอีกร้านหนึ่ง
โอ้ย
ยังเหลือหอมผักชีเด้อ
ไม่เกี่ยว โอ้โหสูตรโคราชดินี่ เอาน้ำขาวออกเอาอะไรออกซับโอ้โห พิถีพิถันมาก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมาพาจ๊วด Channel อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะจะได้เจอคลิปใหม่ๆมือเฮ็ดเอียงกันแน่ <laughs> มื้อนี้ดูแลคนป่วยวันที่หนึ่งสทก็มา
ดีครับ
สทก็มา
มา
อันนี้น้องสาวคนสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวยๆสิ
สวัสดีค่ะ
น้องสาวคนสวย
FC เริ่มทักมาถามมาด้วยว่าเป็นจริงไหม
FC เริ่มถามนางแล้ว เป็นจริงไหม
เป็นจริงไหม
เป็นค่ะ
ไม่เป็นค่ะ
เป็นไหมอาท็อปเป็นไหม
เป็น
เป็น <laughs> อาท็อปเป็นด้วย ก็บ่รู้เฮ็ดหยังกันนะ น่าจะต้มไก่มั้งมื้อเนี่ย
ต้มไก่เอาไก่มาแล้ว
ไก่มาแล้วแต่บ่ทันข่อยดอกข่อยสิกินกับท็อปก่อน
อันนั้นครับแก้มตอนเย็น
บ่เย็นดอก
<laughs>
<laughs> ใส่คลิปไปไว้นี่ล่ะ
โอเคโอเค
หลังจากเฮากินข้าวนั้นแล้วเฮาก็มาลุยกับไก่ไอ้ทองของสอทอกันต่อ ไก่ไอ้ทอง พอดีมันเห็นเลือดไทยบ่ได้สรุปแล้วไก่ไอ้ทองตัวนี้แพ้มาใช่ไหม
แพ้สองเที่ยว
แพ้สองเที่ยว <laughs> นี่น้องเมียก็นั่งอยู่นี่
ไอ้ทอง
เฝ้าเป็นกำลังใจอยู่
เที่ยวแรกรถมด
<laughs> เจ็ด
เที่ยวสองบ้านบ้านไปจำไว้แล้ว
บ้านหมด ที่นี่เป็นยังไงสองเมนูเลยไหม
มันจะกินที่กินบ้านมันตั้ง
จะกินที่กินมันเลยกินมัน
สองเมนูมัน
รอไปสองเมนูเลย
ไปรอสองเมนู
ลาบกระต้ม
อันนี้แม่บ้านสอทอ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่บ้านรอทำอะไรวะ
รอทำลาบ
ทำเครื่อง
อันนี้แม่บ้านทำลาบสอทอนี่ต้มใช่ไหม
ต้มไปเปื่อย
ต้มไปเปื่อย <laughs> ต้มนานๆก่อนที่มันจะกินบ้านกินรถกูหมด
ดูวิธีดูวิธี
นี่ เอ๊ะมีฉีกหนังออกเลยมะ
โอ้โห
ถ่ายเห็นเลือดไหมเลือดกระจายไม่รู้ว่า YouTube มันจะอนุญาตไหม เราก็ไม่รู้ อันนี้กำลังใจนะ ลองกินลาบ
ค่ะกินอย่างเดียว
ลองกินแสงโสม
เฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะเดี๋ยวมือเปื้อน
เดี๋ยวมือเปื้อนเป็นอย่างว่าได้เดี๋ยวมือเปื้อน
เดี๋ยวพ่อสิว่า
<laughs> คนป่วยบอกจากบ้านเลย ยางคือผู้เฒ่า90ยางกระจกกระจก
หมอบอกว่าใช้งานได้ปกตินะ
หมอบอกใช้งาน เมื่อคืนว่าจะใช้อยู่มัน อยู่
หาว่าไปเนาะ
<laughs> วันนี้ปล่อยแม่บ้านสอท่อกับสอท่อเลยจัดการไก่ ส่วนนั่งท็อป นั่งให้กำลังใจ
เป็นกำลังใจค่ะ
นี่เด็กส่งเด็กส่ง
เด็กส่งอ่ะ อะไรก็ฟ้ามืดมาแล้วเป็นยังเขาคือบส่งรถปะ เนาะ
เดี๋ยวยังล่ะ ยังนี่ล่ะ
ส่วนพี่คนทากินสองคนสองเถ่า นี่เถ่าหนึ่ง พุ่น ทากินเถ่านี่ทากินเถ่าแม่พุ่นเถ่าพ่ออยู่พุ่น
ก็ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
เดี๋ยวให้รอชิมเด้อ
ลาบกระต้ม เดี๋ยวรอชิมพอดีอันนี้เขาถ่ายคลิปลง Facebook ด้วย นะใครที่ติดตามมาจาก Facebook คอมเมนต์บอกกันเด้อว่าติดตามมาจาก Facebook หรือ TikTok หรือทางไหน มีหลายช่องทางเหลือเกินใครอยากดูบรรยากาศชิวๆก็มาที่ YouTube
นั่นเด็ก
บุญมาพาจ๊วด Channel เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะมี challenge แบบนี้เนาะ แบบบ้านๆเขาเนาะสอท่อเนาะ
มันพลาดเลย
แบบบ้านๆเลยเอานั่นเอานี่ไม่ให้กิน
ใช่
เอางัวสอท่อมาล้มมือแล้วโตมือแล้วโต
ใช่ใช่เองเอาหางมันก่อน
เอาหางมันก่อน
จุบหางไง
เอาหางมันนี่
ตัดหางก่อน
นี่เริ่มเลาะละ อันนี้เลาะคอไก่ โอ้เนื้อส่วนคอนี่แซ่บนะ
นั่นเลย
ขาเลย
เอาขาแล้ว <laughs> นึกว่าคอ
คออยู่นี่
เนื้อว่าคออยู่นี่ว่าคอยังเนื้อมาหลายเถอะวะ <laughs> เลาะออกแล้ว แบ่งสัดแบ่งส่วนกันนะผู้หนึ่งต้ม
ใช่
ผู้หนึ่งลาบ
เดี๋ยวดูว่าประชันกันว่าใครจะอร่อยกว่ากัน
ต้มก็ ต้มกินแต่กระดูก
ยังก็
ใค
ประชันกัน
รจะทำอร่อยกว่ากัน
ผัวหรือเมียสิเฮ็ดแซ่บกว่ากัน
ใช่
ต้องมาลองดูนี่แผนกซิม
ให้คะแนนด้วย
เหมือนเดิม
แผนกซิมเหมือนเดิมสวยอย่างเดียว
สวย
ฉันสวยอย่างเดียวฉันไม่ทำอะไร
สวยทั้งวัน
เดี๋ยวมือฉันจะ เปื้อน
<laughs> มีน
<laughs> อันนี้คือ เราจะต้มใช่ไหม อันนี้คือข้าวสีต้มนะ นี่ต้มพูดสิพูดสิพูดด้วยสิ
ต้มจ้ะ
พูดสิพูดกับฉันสิ
จ้ะ
ให้
ต้มอันไหนอันไหนลาบอันไหนลาบ
ถือกล้องเลยก็ถือแช่ถือตึงเลยนะ
ฉันว่าต้องรอบดเขาก่อน
อันไม่ต้องบดไอ้ YouTube ยูเทปเนี่ยไม่ต้องมีบด
นี่ โอ เคจ้ะ
อันนี้ลาบ
ลาบ
เดี๋ยวแม่บ้านพี่ลาบ
แยกหนังพร้อม
อันนี้ต้ม
ต้ม
แยกหนังพอหมูลาบ
โอ้
แยกหนังสุดยอดเลย
เดี๋ยวสูตรโคราชได้เลยวันนี้
สูตรโคราชสูตรโคราชด้วย
สูตรโคราชสูตรโคราชด้วยโอ้โห
อ้าว นี่ต้องไปรีบซื้อแนวแก่ละ ลุยกันเลยดีกว่า
เร็วๆเลย ลุยกันเลย
ไป
ถวายทอง
สวายทอง สำหรับไก่ต้ม อันตอนลงหมอไทยให้เบิ่งบ่ทันฟ้าว
เดี๋ยวรอตอนขึ้นนะ
<laughs> รอตอนขึ้น
ตักน้ำขาวออก
ต้มไก่
งอ
นี่
งอโอ้โห
ปรุงแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย
กระดูกนี่ไว้ต้มได้นี่เนื้อ
พอดีว่ามันเป็นแต่กระดูกเนาะพอเขาเลาะเนื้อออกมาลาบ เดี๋ยวเขาเอาตอนลาบเลย
อันนี้เอาใส่ต้ม
ต้มใส่ต้มนี่หนัง
หนัง
กับเครื่องในนี่ใส่ต้ม
ใส่ต้มแล้วเอามาลาบ
เอามาหั่นที่นี่
เอามาหั่น
ใช่ใส่เลยเด้อ
ใส่เลย
จวบ
นี่ให้มันตึงๆนิดหน่อย
ตึงจังหน่อยก่อนปั๊บ
ปั๊บ
ได้รอเวลา
รอเวลา
นี่ผมก็ให้กำลังใจนะนี่เนาะ เพราะว่า
มันก็น่าจะอร่อยกว่าอยู่สบายใจดอก
สบายใจโอ้
ร้านคาราโอเกะไง
ร้านคาราโอเกะสบายใจนะ
ใช่ใช่
อืม
โอ้ยแม่ครัวใส่สายเดียวนะ
อืม
เขาขยี้แกไง ว่าแกชอบเที่ยวร้านคาราโอเกะ เขาขยี้แก วันนั้นฉันไม่ได้ไปด้วยนะ
เดี๋ยว ไม่ได้ไปนี่
ไม่แกไปคนเดียว
ไปส่งไว้แล้วก็มากลับใช่ไหม
ผมไปอีกร้านหนึ่ง
โอ้ย <laughs> ดีนะคุณละล้าน
คนละร้านน่ะ
อย่างเงี้ย
ฟักแล้วฟักแล้ว
ฝากแล้วฝากแล้ว
ฟักแรงด้วยเนี่ย
โอ้โหใจเย็นเด้อ
อย่านะ
อย่าฮกเลยเนี่ย
นี่ท่านผู้ชมผมจะให้สอท่อเขาหัดไทยไงแล้วเดี๋ยวเนี่ยจะให้เพิ่นไทยนะก็บ่รู้เพิ่นจะว่าว่าหยังสารยะหยังมากแล้วฟังไป
ใช่ ฟังไปก่อนฟังก่อน ต่อไปนี่ขั้นตอนนะ ขยำไก่ก็น้ำมะขามเปียก นี่แกดูเด้อ
เออแกดู
มันเป็นสูตรนะนี่มันเป็นสูตรนะนี่
แกดูนะ
นี่ขยำ นี่
ยำแล้วบีบน้ำ
ขยำ
ขยำ
คาว
บีบ
ไก่ใส่น้ำมะขามเปียก
อืม
ขยำ
คือคั่นน้ำมะขามเปียกแล้ว
แม่น
ก็คั่นใส่ไก่
ไก่นี่แหละก็บีบน้ำออก
แล้วบีบน้ำมะขามเปียกออก
บีบน้ำมะขามเปียกออก
เอาถ้วยนั้นมา
นี่ช่วยฉัน
ใส่ไหน
ถ้วยนี่
นี่ลูกมือด้วยนี่
ลูกมือลูกมือ
ลูกมือด้วยนี่
อ่ะลูกมือ โอ้
นั่งน้ำตาล
นี่ถ้าข่อยเฮ็ดบ่ใส่ได้ถุงมือ กำใส่เลย
เฮ้ยจริงๆอันนั้นน่ะนัวกว่านี่นะ
นัว
<laughs> นัวมาก
เลิกเลย
มันที่ออกเค็มนิดๆอ่ะ
ปั้นแล้วก็ขั้นดากปะเนี่ย ขั้นดากแล้วปั้นไหม
โอ้ อร่อยคือเก่า
อร่อยขั้นหัวปะเนี่ยเกากี่หัวแล้วมาปั้นไหม
โอ้ โห ไม่มีใครรู้ด้วยไม่รู้อร่อยคือเก่า
ไม่มีใครรู้ อันนี้อนามัยนะเนี่ย
นี่ดูนะดูนะ นี่คือสูตรนี่ สูตรทานน้ำมะขาม
แต่ปกติถ้าทำให้กินก็ไม่ใส่ดอกเด้อถุงมือนะ
โอ้อันนี้อนามัยเนาะ
บางคนเขาสั่นขั้นเทน้ำบักนาวนะ
ใช่แต่นี่
ยังพวกลาบเป็ดอะเขาก็ขั้นเทน้ำบักนาวนะ
อันนี้สูตรโคราชไง
โคราชไงเอ้าแกจะไม่เถียงแกก็ได้โคราชก็โคราชโคราช
อันนี้สูตรโคราชไงใช่ไหมล่ะ
โคราช
เนี่ย
โคราชจะไม่เถียงนะ
โอเค
ขั้นบีบน้ำออกปื๊ดนี่
นี่น้ำมือ
แล้วเดี๋ยวเองจะเอาน้ำคาวเนี่ยไปใส่หม้อต้มไก่แล้วมันจะนัว
นี่เด้อ นั่นเนี่ย
เอาน้ำเลยนะ
น้ำ
น้ำคาว
น้ำข้าวเนี่ย
ใช่
ใช่
ใส่หม้อต้มไก่
ใช่
ใส่หม้อต้มไก่นู่น
โอ้แล้วมันจะนัว
มันจะนัว
นัว
โอ้โหดูกำลังใจ
กำลังใจนี
ดูกำลัง่ใจ
ขอกำลังใจหน่อยน้องปลายกับ
ขอกำลังใจหน่อย
นี่รุ่นเดียวกันนะเนี่ย
อันนี้ของสท
รับไป
ไอ้คำสาเธอ
ไวไหมล่ะไวไหมล่ะ
ใหญ่สุดแล้วได้ซ้ำนี่
ได้แค่นั้นเลยสูตร
เจ็ดขวบ
เพื่อนกันนะรุ่นเดียวกันนะเนี่ย
7 ขวบเท่ากันนะ
เท่ากัน
อันนี้ชื่อน้องอะไรแนะนำตัว
น้องปลายฟ้า
พูดสิน้องปลายชื่ออะไรพูดดังๆลูก
น้องอะไรลูก
ปลายฟ้า
ปลายฟ้า
อันนี้น้องยัง
น้อยเอาดังๆคือเขาก็ลุกเอาดังๆเหมือนน้ำตาลเลยลูกเอา
เอา
ห่วยยังหน่อยมาดิ
เอา
ไม่บิดไปพูดเหรอ
เขินกล้องโอ้ยจะเป็นคือกันก็พอ
เอากลับมาดูไก่ต่อ
กลับมาเบิ่งไก่ต่อท่าน ไอ้คนป่วยออกมาสิเรียกคนป่วยออกมา
คนป่วยออกมาหาหน่อย
ตาเรียกคนป่วยออกมานะ
เอามาแม่
แม่ออกมาแม่
เอิ้นแม่ออกมา
มาเดินเนี่ย
มาเร็ว มาเบิ้งแน่
คนป่วยออกมา
มาหาของกินหิวข้าว
นี่เก้าอี้เอาเก้าอี้นั่ง
นั่น นั่นหิวแล้ว
หิวข้าวเนาะนอนตื่นเนาะ
นอนหมดมือเนาะ
หิวเลยยังออกมา เป็นนิ้วในไตกับท่อไตเพิ่งไปสอดสายขยายท่อไตกับคำท่อไตไว้
เดี๋ยวก็ ไอรักษาตามอาการไปเรื่อย
รักษาตามอาการไปเรื่อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวพอดีขึ้นจังน้อยปุ๊บ คอยกะทิสอดท่อไตขึ้น
ๆว้า ทะลวงเลยนี่
มันทะลวง
เว้ยถึงลิ้นปีป่ะเว้ย
ทะลวงแค่3 วิ
นี่ ฮันเนียว
แล้วไหน
อันเดียว
ฮันเนียวได้นิดนึง
อย่างตรวจภายในเหรอเจ้านะ
ตัวภายในตัวนะ
1 2 3
เราได้แล้วนะเนี่ยน้ำคาวนี่ที่เราคั่นออกจากเนื้อไก่ใช่ไหมล่ะ นี่สูตรเลยดินี่
เดินเข้าไปลูกเดินเข้าไป
สูตรเลยดินี่
เพราะว่ากล้องมัน
น้ำเดือดๆใช่ไหมล่ะเองก็ใส่ลงไปเลยนี่เด้อนี่เด้อมันจะนัวเลยเด้อนี่นี่นู่นน่ะโอ้โหปิดฝารออีกแป๊บหนึ่งเองจะเอาหนังมันอะมาหั่นแล้วเองค่อยลาบเด้อ
ใส่วนๆใส่วนๆ
เดี๋ยวนี่ตัวนี้เด้อ นี่เด้อ นี่เด้อนี่คนนั่งให้กำลังใจดาเด้อ
ตัดคลิปอยู่ตัดคลิป
โอ้แต่คลิปอยู่ติดตามเด้อ
เลยให้ดู
ขั้นได้ที่แล้วนะ ใส่น้ำขาวเรียบร้อยเลยใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นเมนูลาบแหละทีนี้ นี่ก็ เอาไก่นะครับลงไปในลวนนะ ลวนในกระทะ เอ้ย แมงเอ้ยช่วยพูดเรื่องอะไรจักหน่อยเรื่องอะไร
ฉันที่ให้พูดอะไรเนาะ คนถือกล้องก็พูดไปอะไร
พูดอย่างนี้ก็ได้พูดอย่างนี้ก็ได้พูดแบบนี้เลย
พูดอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่า
แบบนี้เลยเอาแบบนี้เลย
พูดอะไรก็ยีโขกเตตะหลิวเว้ย
นี่แหละนี่แหละเอาแบบนี้เลย
พูดอะไรไม่ออกโขกเตตะหลิวโขกเตตะหลิว
เอาแบบนี้เลยชอบ
แม่งเอ้ย
นึกเห็นหน้าแล้วมันโมโหเอาของชูรส
นั่นแหละ
นั่น
น่ะมึงไม่นัวบ้าง มึงไม่นัวให้มึงพูดไป
ไม่รู้มึงรู้ไปนี่แหละต้องการให้แม่บ้านพูดอย่างนี้แหละ
พูดเรื่องอะไรเว้ยเองก็พูดกินไม่มีอะไรที่พูดแล้ว อันของเชียร์ด้วยโดน
รสดี
ว่าตีกันแท้ๆเลยวันนี้
จัด
รสดีเนี่ย
รสดี
แล้วอะไร
น้ำปลา
น้ำปลา
ลาบยังไงให้ได้กิน
พอว่าพอแล้ว
ชอบเค็มไหม อันนี้หนึ่ง
โอเคอันนี้เริ่มปรุงในกระทะเลยนะนี่
เริ่มเลยเว้ย
รวนเสร็จก็ปรุงเลย
เริ่มเดือดแล้ว
เริ่มเดือด
คนน่ะเดือด
ไก่นี่เดือด
คนเดือด
อันกรรมการด้วยเนี่ย
กรรมการเนี่ยรอดูอยู่
แอะ
อย่างนี้เลย
อะไรเรื่องอะไรมันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะแม่งเอ้ย
เดี๋ยวไก่มันที่แห้งเอาน้ำมันใส่นิดนึง
ฮะ
นี่สูตรด้วยครับนี่พอ ถ้าเองกลัว
กินยังไงกินยัง
ถ้าเองกลัวไก่มันแห้งนะเองก็มีสูตรก็คือใส่น้ำมันพืชสักหน่อยหนึ่งเด้อ
คนป่วยเล็งเหรอเนี่ย
โอ้คนป่วยหิว
คนป่วยเล็งเหรอคุณอ่ะ
คนป่วยเล็ง
ใช่กินต้มไก่ลาบไก่
โอเคสดร้อนๆเนาะเพื่อน นี่เด้อ โอ้คนแรงใหญ่เลยที่นี่
ชวนพูดอีกแล้วชวนพูดอีก
เอาแม่งพูดอีกจังหน่อยดูนะได้มีสูตรอะไรอีกไหมหรือพริกเพิกอะไรใส่ไหนล่ะ
เครื่องลาบเดี๋ยวรอไก่ซุป
โอเคเนาะงั้นเดี๋ยวเป็นช็อตสอง
อีน่ามันพูดเพราะเหมือนคนนี้ไหม
โอเคเอาโอเค
มันพูดชอบไหมเดี๋ยวเพิ่งตัด
เอ้ยแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่งมันกำลังขอ
แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนโอ้พอเราลวนจนได้ที่แล้วเนาะเราก็ปรุงแล้วไก่สุกแล้วเองก็จะมาคนเครื่องลาบข้างนอกอ้าว
นี่จะใส่ข้าวคั่ว
คนอะไรนะ
คนเครื่องลาบ
คนเครื่องลาบ
ใช่
แล้วคนนั้นอ่ะดีกว่าคนนี้ไหม
เอาอีกแกเมื่อกี้ เมื่อกี้เพิ่งจะเคลียร์ไปเลยน่ะ
คนนั้นมันดีเหมือนอีคนนี้
เอาอีก
คนนั้นมันดีเหมือนคนนี้ไหม
โอ้โห
ก็ใส่
เสียงกระทะ อะไรนะอะไรนะ เอาโอเคยังเนี่ย
โอเค
เฮ้ยลืมอะไรเปล่าลืมอะไรหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่ลืม
เลี้ยงไม่ลืมนะ เฮ้ยทำไมไม่หั่นล่ะทำไมไม่หั่นล่ะ
ใส่เอานี่ไป
นี่ต้องเปลี่ยนเรื่องก่อน
กระทะวางให้เขา
วางเขา เปลี่ยนเรื่องก่อนเด้อ นี่ก่อนเด้ออันนี้คิดเลยใช่ไหม
นี่จะดับที่ไปก่อนแอมนิดนึง
ต่อไปเด้อหั่นหนังนี่ โอ้หนังไอ้ทองกูคืองามตัว
หนังไอ้ทอง
เหลืองสวย
หนังไอ้ทองไอ้ทองลูกรักของพ่อ
ทองลูกรักของพ่อ
มันกินรถกินบ้านวันนี้กูต้องกินมึง ไอ้ทองลูกรัก วันนี้กูต้องกินมึง
วันนี้กูต้องกินมึงงั้นมึงจะกินกูมากกว่านี้แน่
ถ้ามีข้าวเหนียวนะอร่อยมากตอนใหญ่ไปนุ้ย
นี่เด้อหั่นหนัง
มีฟันเคี้ยวอยู่ดอกเนาะ
โอ้หั่นบางๆกว่านี้มั้งแม่ก็พอจะกินได้ โอ้หั่นหนังเลยเด้อเดี๋ยว ใส่เครื่องใน
พ่อกับแม่เราเตะเขากลัว
เครื่องในหั่นหนังหั่นอะไรแยกเด้อนี่เด้อต้มเด้อแล้วก็มาหั่นอย่างงี้ ต่อไป คนเครื่อง
ใส่เครื่องลาบ
ใส่เครื่องลาบโอเคเอาใส่เครื่องลาบเลย
เวลามีน้อยก็เลยซื้อเอาเดินไม่ได้ตำเอง
โอ้นี่ที่อร่อยมันเกี่ยวกับปรุง เดี๋ยวก็ลองปรุง โอ้สูตรนี่สุดยอดเลย ใส่เครื่องลาบเด้อ คนเครื่องลาบแล้วตอนนี้ข้าวครัวแล้วมีไหม
มีข้าวครัว
ข้าวครัวก็มี คนเครื่องลาบแล้ว เองรวนในเดียที่แล้วเองก็ออกมาคนข้างนอกนะ ยิ้มได้เหอะมันถึงยิ้มอร่อยเนาะ
ไม่ต้องดอกวะ
ไม่ใช่แม่ครัวไม่ยิ้มมันจะอร่อยนี่
ไม่เกี่ยวกันนะ
มันแต่ว่าเองใส่ใจก็พอเนาะ แต่อะไรก็ไม่อร่อยเท่าใส่ใจหรอก
ถูกต้อง
นี่เด้อคนให้เข้ากันแล้วนี่
ข้าวคั่ว
ต่อไปใส่ข้าวคั่ว ถ้าภาษาโคราชเรียกข้าวเบือ
หืมใช่ไหมน่ะ
ใช่โอ้โหพี่ของแท้
เออ
เอ้าข้าวเบือไปยังไง
อืมมั่วละมั่วละ
ไม่
ข้าวคั่วนี่แหละอันนี้น่ะ
เอาข้าวคั่วข้าวคั่ววะ ข้าวเบือแช่น้ำข้าวเหนียวเนี่ยที่เองตำก็ไอ้ใบยะนางใช่ไหม อ๋อ ไม่รู้แล้ว แม่พาเรียกพิษหรือว่าเสียยังนี่ชิม ชิมก่อนอร่อยไหม
ยังเหลือหอมผักชีเด้อ
ไม่เกี่ยว โอ้โห โอ้โหดูจากหน้าตาแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมากเอาละวะเอาละวะ กับเกมกี่เซตแล้ว โอ้โหไหน ได้ยังที่ได้หั่นพักไปพักเลย หั่นพักเลย
ไปล่างก่อนไหม
อ๋อล่างเถอะ
เดี๋ยวจะถือกล้องให้ไปล่างไป
โยล่างเลยพี่ถือกล้องให้ บ้า
ใช่เรื่องก็ไม่ได้
โอ้โหถือใคร
อีนั่นใช่เราไว้แท้
เอ้ยเอ้ย
โอ้ เราจะทำดีแลกรักกับเขาเนาะ
เอ้ย ถ่ายกองเชียร์
พี่หยิบแก้วให้หนู
เอ้ยถ่ายกองเชียร์หน่อยก็ได้เอ้ย
อันนี้แผนกเลย
โอ้นี่จะถ่ายเอาแต่เมียตัวเองโอ้ ถ่ายกองเชียร์หน่อย
พอเห็นเมียขึ้นนี่อันนี้ก็ฮือฮือเลยดิ
อุตส่าห์เปลี่ยนเรื่องให้แล้วนะ
โอ้เนาะถ้างั้นไม่แย่เลยนี่ถ้าบุญมาไม่ช่วยนี่
ถ้าส่งมาเมื่อกี้นี่ยาวกว่านี้
ยาวกว่านี้นี่โอ้โห นี่มีดอยู่ห่างๆมือโอ้โหโอ้
พูดดังๆพูดกับเมียนะพูดดังๆ
อะไรต่อนะทำอะไรต่อ อ๋อนี่ไปพักกันที่แล้วเลยมันเนาะ
บ้าง
โอเค
ใช่ก็ใช่ยาก
ล่างอะอะไรนะ
ฮะ
ฮะ
เอ้ากรรมการลืมตัดสิน อะไรอ่ะ
เกือบโดนแล้วเมื่อกี้
ตัดคลิปไม่เสร็จสักที
โอเคโหดู อันนี้เหลือแค่ใบพักเด้อนี่เด้อจะพามาดูลาบไก่สูตรโคราชเด้อนี่ สูตรนี่ เอาน้ำขาวออกเอาอะไรออกซับโอ้โห พิถีพิถันมาก ใส่เครื่องในใส่หนัง
และแล้วลาบไก่โคราชที่แสนวุ่นวายเขาก็เสียสักที
โอ้นั่น
โอ้โหมันไม่จบสักที
ไม่จบสักที
เอาไปเสิร์ฟคนป่วย
โอเค กว่าจะได้กินเนาะ
ก็ได้กินเอ้าไม่ได้ตักข้าวมาบ่
ยัง
เดี๋ยว
เอาไปตักเขาให้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวตักข้าวมาแล้วก็แล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบุญมาพาจ๊วด Channel ไว้ด้วยนะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆอยู่ห้องกันอย่างนี้แหละมื้อหน้าเจอเมนูไหนเดี๋ยวเจอกันมื้อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสิ
บ๊ายบาย
ให้แม่บ้านบ๊ายบายดิ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยแม่
ไม่เต็มใจ
ให้บ๊ายบายกล้องให้บ๊ายบายกล้องให้บ๊ายบายกล้องไม่ใช่บ๊ายบายฉัน